เอา
ทำอะไรกันอ่ะ ทำอะไรกันอ่ะเมื่อกี้
เบาได้เบา เบาได้เบา
ไอ้ภูมิเอาไม่ใช่เหรอยัง
เอาร้องเพลงเฉย อะไรนะ
ร้องเพลงยังไงให้เหมือนจีบกันนะ ไม่เข้าใจ
อันนี้คือหมายถึงใครเหรอ
ก็ แถวๆนี้แหละ
ไม่ก็ภูมิพีมไง ก็เมื่อกี้ เนี่ยคุณไม่ได้ดูโชว์เมื่อกี้เหรอเขาตีกัน
เฮ้ยผมดู
ผมว่าไม่ใช่ภูมิพีผมว่าปอนด์ภูวินนะ
ไม่อันเนี้
แหม
ยกูเห็นด้วย กูเห็นด้วยเลยไม่ได้ภูมิพีมเลยมันคือ
ทำเป็นแซวเขาเมื่อกี้ก็วินนี่สตาร์เหมือนกันอะ
ปอนภูวินเลย
เราก็ไม่ต้องไปแซวเขาเราก็อูบูเหมือนกันนะ
เดี๋ยว เฮ้ยไอ้สองคู่นั้นน่ะมันดูโอเคอะ
เออ
แต่ของเรา แปลกๆ
มันยังไงนะ
แล้วเหตุผลที่เลือกเพลงนี้คืออะไรบอล
อุ้ย ครับเรายังจะเป็นอยู่ไหม
เป็นอะไร
ถามว่าเปล่า
จริงๆแล้วตั้งแต่วันที่เรากำลังเลือกเพลงกันนะผมก็ถามว่าแบบงั้นเพลงนี้เราเลือกอะไรกันปุยก็ถามว่างั้นเอาเพลงรักคือรักไหมเพราะว่ามันก็ดู relate ดีอะไรเงี้ยครับ เข้าใจไหมจ๊ะ
ไม่คือเนื้อหาเพลงเนี่ยก็คือว่าถ้ารักก็คือรักไม่ต้องมาตั้งคำถามไม่ต้องมาคิดอะไรมากก็เหมือนความสัมพันธ์ของภูมิพีมที่เอ้ยหยอกกันไปหยอกกันมาแกล้งกันไปแกล้งกันมาเกลียดกันไปเกลียดกันมาแต่ผลสุดท้ายในใจก็รักกันอยู่ดี
ครับ
ตอบได้ดี
ตอบได้ดีตอบได้ดี
แล้วคุณน่ะวินนี่สตางค์ทำไมอยู่ๆเอ้ยลืมชื่อนี่คืออะไรนะ
ครับ อะไรครับ
ผมได้ยินนะข้างหลังอ่ะ
อ๋อ ก็ไม่ก็ลืมชื่อครับ โอ้โหไอเลย
เหตุผลละกันเหตุผลที่ผมเลือกเพลงนี้นะครับก็คือ
ไม่ผมเลือกด้วยเราเลือก
ใช่เราเลือกด้วยกันไง
เฮ้ยอย่ามายึดเครดิตดิวะ
ก็คือ เหตุผลก็คือไม่ว่าจะเป็นน้องเต้ยหรือจะเป็นสตางค์ก็น่ารักสำหรับผมเสมอ
ไปพวกเรา6คนที่เหลือกลับ
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
อยู่ไหน
ครับ พี่อู๋พี่บูม ครับ
ไปเลย พักคนก่อนพักคน
ครับก็ตามชื่อเพลงนะครับผมยังคู่กันครับผมถึงซีรีส์จะจบเนี่ยแต่ความสัมพันธ์เราก็ยังไม่จบครับ
แล้วก็อีกอย่างนะครับคนบอกว่ามาร์คปูนไม่ค่อยหวานไม่หวานกี่โมงครับ
ไม่หวานกี่โมง
อ๋อเป็นอย่างนี้เอง ทุกคนเลือกเพลง happy กันหมดเลยเนาะ
ไม่เราก็ happy ป่ะ
อู๋ได้ฟังไหมเนี่ยเพลง
โอ้ไปต่อไม่เป็นเลย
ยังไงพี่อู๋พี่บูมทำไมเรื่อง
สาเหตุที่เลือกเพลงเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
คือจริงๆแล้วชีวิตคู่ของเราอ่ะมันแบบ happy เกินนะครับ
แทนฟาง
ชีวิตคู่
ใช่แทนฟางแทนฟางแทนฟางมัน happy เกินไงมันแบบอย่างที่ทุกคนบอกว่าอุ้ยมันหวานกันมากเลยแทนกับฟางมันหวานตัดขานู่นนั่นนี่
จริง
พอวันนี้เรามีโอกาสที่จะได้ทำโชว์นะให้กับทุกคนได้ชมอ่ะเราก็เลยอยากดึง mood อีก mood หนึ่งขึ้นมาโชว์ให้ทุกคนได้เห็นกัน
ใช่
ทุกคนชอบไหมครับ
ชอบไหมครับ ฮะ
มีตะโกนมาว่าหล่อมาก
เออ
ชอบชอบ
ชอบขอบคุณครับ
อุ้ยแต่วันนี้ผมชอบ choice เพลงของแต่ละคู่มากเลยเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีความ relate กับความเป็นตัวเองเยอะเหมือนกันนะอย่างเช่นแบบฝั่งนู้นอ่ะชอบมากเลยยังคู่กันเนี่ยเพราะว่า เวลาคุณร้องยังคู่กันเนี่ยมันเหมือนชีวิตจริงคุณเหมือนกันนะเพราะว่าหลังจากปิดกล้องอะไรปุ๊บผมก็ยังเห็นคุณสองคนมาทำนู่นทำนี่ด้วยกันนะ
คือ อ๋อ เพราะว่ามีคนหนึ่งเขาจะเดบิวต์เป็นโปรกอล์ฟ
ใช่คน
แล้วมีคนหนึ่ง
ข้างๆผมนี่แหละชอบชวนผมไปตีกอล์ฟแต่ผมตีไม่ค่อยเป็นไงก็
ไม่เขาสอนตีไม่เป็นไม่เขาสอนดิ
ก็มาสอนกูสิ
หมายถึงสอนกอล์ฟเหรอ
สอนวิธีเปิดใจไง อยากจะคมมันไม่เอา
นั่นแหละก็ถ้าถึงไม่ได้ไปตีกอล์ฟกันแต่ว่างๆก็มีไปกินข้าวไปไหนกันด้วยครับ
ใช่ครับผม ส่วนใหญ่เป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ตามด้วยท้องเสียทั้งคู่นะ
เดี๋ยว ที่ต้องการจะสื่ออะไรวะ
ก็แค่อยากเล่าไง อะไรไปเรื่อยอยู่เนาะ
โอเค
โอ้โหยังไงครับ
ผมยังไง ไม่รู้เขาถามมาว่าเรายังไง
เรา
คืออันเนี้ยผมได้ยินมาไงผมมีเรื่องได้ยินมา
คือพี่ตัง138ใจเย็นก่อน
มีเรื่องได้ยินมา
ได้ยิน
อีกแล้ว
ใช่
ได้ยินทุกวันแหละ หยุดแน่นอนเอาพี่ผมมีหู
อันนี้ดีขอเดินลงมาจับมือ
เดี๋ยวนี้คมเดี๋ยวนี้คม
วันหลังอย่าเล่นอีกนะ
แล้วสรุปได้ยินอะไร
ฮะ
ได้ยินอะไรมา
ได้ยินมาพี่สองคนนี่
ครับผม
ไปช้อปปิ้งกันมาใช่ไหม
โอ้ย พี่เหรอ
ใช่
ไปช้อปปิ้งเหรอ
ใช่
ช้อปปิ้งช่วงนี้เราชอบไปเดินห้างกันไง จริงๆก่อนหน้านี้ก็คือจะอยู่ห้องเล่นเกมกัน
ครับ
เฮ้ยอะไร ก็อยู่ห้องเล่นเกมกันไง
ใช่
เกมอะไรอ่ะ
เล่นเกมทั่วไปอ่ะทุกคน แบบไม่เคยเล่นเกมกันหรือไง
เห็นไหมทุกคนก็เคยเล่นเกม
เกมแบบเกมสปาเกตตี้ที่เล่นในซีรีส์อะนะ
เลยเหรอ
อะไรนะ เกมอะไรนะ เกม แม่เดี๋ยวนี้จำแม่นเชียว
ไม่คือสาเหตุที่เราต้องไปช้อปปิ้งนะ คือจริงๆแล้วอ่ะช่วงนี้เขาไม่ค่อยเล่นเกมแล้วเขาเล่นเกมน้อยลงเขาเล่นกล้าม แล้วเขาออกไปข้างนอก อ๋อ ครับ คือเขาก็ออกไปข้างนอกบ่อยอย่างนี้เราก็เลยบอกเอ้ยหลังจากเขาแบบออกกำลังกายเสร็จก็ชวนไปทำอะไรบ้างหมายถึงว่าทำอะไรข้างนอกบ้าง
ไม่เราก็
อันนี้เราฟังอย่างจริงใจใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ ประมาณนั้นครับ มองไม่ใช่เหมือน
ไม่ได้ว่าอะไรตั้งใจฟังอยู่
เหมือนพูดคนละเรื่องเดียวกัน
ผมอยากให้แบบมันมีกล้องจับ react อะคือระหว่างที่อู๋บูมพูดอะคุณน้าคนข้างหน้านี่นั่งยิ้มแก้มปริเลย โอ้โห พอพูดกินสปาเกตตี้มาโอ้โหยิ้มแก้มปริ
ไม่เอาจริงแฟนคอนของเรามันน่าจะมีแบบนี้แบบกล้องจับหน้าคนดูอย่างเงี้ย
จับ react อะ
แล้วแบบ react อะมัน แล้วพอหน้าตัวเองขึ้นจอปุ๊บก็
พอแล้วพอแล้วอย่าไปแซวเขาเยอะอย่าไปแซวเขาเยอะ อ่ะแล้วนอกจากอู๋ภูมิวินนี่สตางค์อะยังไงคุณสองคน
ผมสองคนทำไมล่ะครับ
ก็ปกติครับ
ปกตินี่คือยังไงครับผม
ในขอดูปกติคุณกับปกติผมมันจะเหมือนกันไหม ขอฟังปกติหน่อย
ไหนเล่าให้ฟังซิความปกติของคุณสองคนเนี่ยปกติทำอะไร
ปกติทำอะไรอ่ะตื่นเช้ามาผมก็จะแปรงฟันล้างหน้า
ไปเล่ากิจวัตร
อะไรนะครับ
ต่อมาตอนเที่ยงทำอะไรครับ
ตอนผมไม่ถามต่อตอนเช้ากินข้าวไหม
โ
โอเคครับ
เอาดีเอาดีคุณ
เอาดี
ปกติทำอะไร
ปกติทำอะไรเหรอครับ
โอเคทำงานครับช่วงนี้
ฮะทำทาน
สตางค์ทำอะไรนะ
ทำงานครับ
อ๋อทำงาน
ไม่เหมือนวินนี่เลย
ทำอะไรครับ
นอน
ไอ้กูทำงานก่อน
ทำงานเสร็จแล้วก็ไปนอน
ทำงานเหมือนกันทำงานเหมือนกันก็เจอทุกวันอยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องมองเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออจริงแต่
ไม่มองตาก็รู้ใจ
ใช่ไหมเขินมากเลย
ที่ฟัง
ครับ เฮ้ย ยังไง ไม่เป็นไรเมื่อกี้น้อง
มันผ่านมาแล้ว
น้องผมมันเสียงทุ้งไงคุณเลยไม่ได้ยินกันให้โอกาสพูดอีกทีเอาไหม
อีกทีนึง
เมื่อกี้วินนี่ดูตะกุกตะกากผมเลยบอกว่ามองตาเขารู้ใจใช่ไหม
ใช่
ไม่เป็นไรมันผ่านมาแล้วมันอาจจะฝืนนิดนึงอะน้องโต้
อันนี้แสดงว่ามาเวเดียวกูได้เลยคือแบบเล่นวุ่นๆอ่ะ อันนี้เล่น
เล่นไปก่อน ครับ เยอะเลยนะ
ลูกคอวินลูกคอเยอะมาก
โทษทีเมื่อวานดูดีเจนุ้ยมา อ่ะ PondPhuwin เลย
ครับผมเราสองคนก็ทำงานเหมือนกัน แต่ว่าช่วงนี้จะมีไปต่างประเทศเยอะหน่อย
ใช่
ครับผมแล้วก็นอกจากช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวช่วงข้างหน้าเนี่ยก็จะมีไปต่างประเทศกับพวกคุณไง
เขาเรียกว่า Asia tour
ครับ ที่คงเข้าโปรโมทต่อได้เลย
ก็เผื่อคนทาง live streaming ที่ไม่ได้อยู่ประเทศไทยนะครับ ก็อาจจะมาแวะเจอพวกเราได้ในต่างที่นะครับผม
ใช่ครับแอบกระซิบนิดนึงก็คือที่ที่เราจะไปเนี่ยเมืองต่อไปก็คือโฮจิมินห์
มีคนเวียดนามอยู่ไหมขอเสียงคนเวียดนามหน่อย
Xin chào.
ครับผมก็เดี๋ยวไปเจอที่นู่นนะครับผม
จ้า
แต่ก่อนที่เราจะไป Asia tour
ใช่
เรากลับมา fan con ที่นี่ก่อน
โอเค
เรายังมีโชว์อีกหลาย ๆ โชว์เตรียมไว้ถูกไหมพี่อู๋
ใช่ เพราะว่าวันนี้เราเตรียมโชว์กันมาเยอะมาก
ถูก
แล้วจริงๆนะการที่เราได้มาอยู่รวมตัวกันแบบอะไรหัวเราะอะไร
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ใจเย็นด้วย
เขามีความสุขไง
คือ skill เขาดีนะ มันมากปกติมันต้องมากเนี้ย
ชอบชอบผมชอบเอาอีก
ชอบก็ถูกนะ
ไม่กล้าเหรอผมไม่กล้า
กินน้ำดีกว่า
เป็นว่าคุณเอาไมค์มาคืนไม่ได้นี่
ไม่
ใช้สตางค์ก็ได้นะ
เอาจริงวันนี้ไหนๆเราก็ได้มารวมตัวกันแล้ว เราจะมาร้องเพลงแค่นี้ก็ไม่ได้
ครับผม
เพราะเราเตรียมโชว์มาเยอะมากถูกไหม
แน่นอนครับ
ก็คืออย่างที่บอกนะเมื่อกี้เราเป็น PondPhuwin ใช่ไหมครับพี่นี่สตางค์อูบูมาร์คปูนไปแล้ว
ใช่
แต่ว่าที่เรามาเจอกันวันนี้เพราะซีรีส์เรื่อง VR คือเรารักกันคราวนี้เราจะไปดูความสัมพันธ์แบบตัวละครกันบ้างขอเสียงหน่อยใครคิดถึงภูมิพีบ้างครับผม
แล้วใครคิดถึง
แล้วใครคิดถึงมาร์คปูนครับมาร์คปูน
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้ตัง
ไอ้ตัง
อยู่แล้วเชียร์
ไอ้ตัง ขอเสียงให้เชนปันหน่อย งั้นฝากไปชมโชว์ของเชนปันเลยครับ